อันนี้คือในหน้านี้นะคะ หน้าสามของครูนะคะ ครูขออนุญาตอ่านให้ฟังแล้วกันนะคะ เขาเรียกว่ามือเนี่ยมีมือพื้นฐานนะคะ มือแรกนี่คือมือพื้นฐานลักษณะนะคะ จะหนังหนานะคะหยาบเป็นรูปสี่เหลี่ยม มือจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ นิ้วสั้นมองดูไม่สวย เส้นขาดไม่สวยสามหลักนะคะ เส้นสามหลักก็คือไม่สวย เส้นหลักคืออะไร เส้นชีวิตนะคะ เส้นสมองนะคะ เส้นใจนะคะสามเส้นนี้จะไม่สวยนะคะ ไม่สวยคืออะไร ไม่ไม่ต่อกันนะคะ ไม่ต่อกันแล้วเป็นเส้นที่ไม่ดูไม่แข็งแรงดูขาดขาดวินวินลิ่นลิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูไม่ไม่ไม่สวยงามนะคะ เออนะคะ ไม่เรียบร้อยอ่ะเอาง่ายๆนะคะ เส้นต้องเรียบร้อย เขาบอกสามเส้นหลักของชีวิตเนี่ย เส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นหัวใจนะคะ ครูไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวนะคะ ครูไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวนะคะ เพราะว่าอะไรมันเป็นกรรมนะคะ ที่ติดตัวมาจากเจ้าของลายมือนะคะ ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงครูให้เรียนรู้เพื่อแก้ไขตัวเองได้ สมมุติว่าถ้าคุณมีคนที่มีเส้นสมองไม่สวย แต่คุณอยากจะแก้ครูแนะนำให้คุณมาเรียนเองนะคะ รู้ไหมเรื่องพวกนี้เป็นเป็นกรรมที่ติดตัวในอดีตชาติ ซึ่งคุณคุณเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นคู่แก้ได้ ไม่มีใครมีบารมีที่จะมาแก้คุณได้นะคะ คุณต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะครูบอกเลยว่าในตำราของครูเนี่ยครูก็เขียนไว้ละเอียดนะคะ ว่าห้ามไปยุ่งนะคะ ยิ่งถ้าคุณเป็นหมอสักลายมือครูไม่เคยให้ยุ่งเลยนะคะ เส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจทำไมครูไม่ให้ยุ่งนะคะ เดี๋ยวเราฟังคลิปต่อไปนะคะ